ครับคราวนี้เราพามาชมนะครับนวัตกรรมใหม่สุดของ Makita นะครับเป็นแบตเตอรี่แรงดัน 40 โวลต์นะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราพามาชมใกล้ๆนะครับว่า 40 โวลต์นะครับตัวแบตเตอรี่ของ Makita เนี่ยแตกต่างจากแบตเตอรี่ในท้องตลาดยังไงนะครับผม นะฮะตัวนี้จะ มีความจุ 4 แอมป์ 2.5 แอมป์นะครับเดี๋ยวเราจะผ่าตัวแบตเตอรี่ให้ชมกันนะครับ ครับ
อันนี้เขาแยกมาให้ดู
นะครับ ตัวนี้แยกมาให้ดูแล้วนะครับตัวแบตเตอรี่ของ Makita นะครับตัวนี้นะครับจะมีขั้วไฟฟ้าขนาดขั้วไฟฟ้ามาตรฐานนะครับค่อนข้างแข็งแรง contact ที่แข็งแรงมากๆนะครับแล้วก็จะมีชิปควบคุมการจ่ายกระแสแล้วก็การจ่าย
ครับ
voltage แล้วก็ควบคุมการชาร์จนะครับแล้วก็ ควบคุมการ overheat ของตัวแบตเตอรี่ด้วยนะครับตัวนี้เป็นนวัตกรรมที่ปกป้องแบตเตอรี่ให้อายุการใช้งานค่อนข้างนานนะครับ
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็จะสามารถ sync กับตัว ระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับในเครื่องชาร์จนะครับแล้วก็ตัวนี้จะสามารถใช้คอมพิวเตอร์จับได้นะครับจะมี memory ในตัวว่าตัวนี้ชาร์จไปกี่ครั้งนะครับแล้วก็ overcharge กี่ครั้งนะครับโดยคอมพิวเตอร์ที่สามารถตรวจสอบได้จาก Makita นะครับเพราะฉะนั้นแบตเตอรี่ทุกตัวมีหน่วยความจำหรือเรียกกันได้ว่า แบตเตอรี่ทุกก้อน
ครับ
มีความทรงจำ
ใช่ครับ
ว่าง่ายๆนะครับผม
เพราะว่าจุดเด่นของลิเธียมไอออนนะครับคือสามารถปล่อยกระแสได้สูงแต่จุดอ่อนของเขาก็มีอย่างเช่น ที่ต้องมีวงจรควบคุมนะครับการปล่อยกระแสถ้าเกิดปล่อย overload เกินไปทำให้แบตเสื่อมเร็วในการชาร์จถ้าเกิดการชาร์จกระแสเกินก็ทำให้แบตเสื่อมเร็วในการชาร์จถ้าเกิดกระแสเกินเยอะเกินจนถึงจุด critical นะครับมันจะเกิดการลุกไฟแล้วก็ระเบิดได้เพราะฉะนั้นวงจรพวกนี้สำคัญมากนะครับที่ Makita เขาใส่มาให้เนี่ยก็คือมัน protect ทุกอย่างนะครับสำหรับแบตตัวนี้ ครับ
ครับถ้าไม่มีวงจรตัวนี้นะครับเหมือนแบตจีนทั่วๆไปนะครับก็อันตรายมากๆนะครับที่ว่าแบตลุกแบตระเบิดไฟลุกไฟระเบิดนะครับก็จะเกิดจากการวงจรควบคุมที่ไม่ดีของตัวนี้นะครับ
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับตัวนี้จะป้องกันหลายชั้นเลย
นะฮะ
นะครับ
ต่อเลยครับ
ครับสำหรับตัวนี้ครับพี่มันคืออะไรครับ
อ๋อตัวนี้นะครับจะเป็นอะแดปเตอร์นะครับสำหรับเครื่องชาร์จนะครับที่ลูกค้าที่มีเครื่องชาร์จ 40 โวลต์อยู่แล้วนะครับแต่ต้องการชาร์จแบต 18 โวลต์ด้วยนะครับ
ครับ
ตัวนี้ นะครับแล้วก็สามารถใส่กับตัว
อ๋อ
สำหรับชาร์จ
เครื่องเขาจะฉลาดแล้วก็รู้จักเองเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับนะฮะ
ว่าตอนนี้เป็นแบต 18 โวลต์อยู่
เพราะว่าการชาร์จจากตัวเครื่องชาร์จของ Makita เป็นการชาร์จผ่านไมโครโปรเซสเซอร์ซึ่งสื่อสารกันระหว่าง
อืม
ตัวชิปไมโครโปรเซสเซอร์พวกนี้นะครับกับตัวเครื่องชาร์จอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นตัว 40 โวลต์จะสามารถชาร์จตัว 18 โวลต์ได้ด้วย
ครับ โหอย่างนี้ก็คือคุ้มเลย สำหรับคนที่มีซีรีส์เก่าใช้อยู่แล้วก็แค่ซื้อตัวนี้ไป
ใช่ครับคือถ้ามี 40 โวลต์ก็
ครับ
เวลาจังหวะที่เครื่องชาร์จ 18 ไม่ว่างเรามีอะแดปเตอร์ตัวนี้ก็สามารถชาร์จ 18 ได้ด้วยนะฮะก็เป็นอีกอรรถประโยชน์หนึ่งของตัวเครื่องชาร์จ
ครับ
40 โวลต์นะครับ
ครับ
คือชาร์จได้ทั้ง 40 ชาร์จได้ทั้ง 18 ด้วยนะฮะ 14.4 รุ่นเก่าก็ใช้ได้นะครับนะฮะ
อ๋อ 18 ก็ได้ 14 ก็ได้
14.4 ครับ แต่ 14.4 ตอนนี้จะได้รับความนิยมค่อนข้างน้อยนะครับเพราะว่าเลิกผลิตไปนานแล้ว
ครับ
รายการผลิตมาตรฐานของ Makita ก็คือ 18 โวลต์
ครับ
นะฮะ
ส่วนตัวพวกเคสของแบตตัวนี้นะครับ งานดีมากนะครับ เนื้อพลาสติกแบบ แข็งแรงสวยงามนะครับ ด้านใน ตัวนี้ครับ จับดูนี่คือแบบ
ครับ
รู้เลยว่ามันพรีเมียม
ตัว 40โวลต์นะครับ จะออกแบบมาให้มีลักษณะคุณสมบัติของตัว Extreme Protection ด้วยนะครับจะป้องกันละอองน้ำนะครับผม
ครับ
แล้วก็ป้องกันความชื้นได้ด้วยนะฮะ แล้วก็มีรูระบายอากาศนะครับ
ครับ ครับ คราวนี้เรามาดูถึงแบตนะครับ แบตตัว 40 โวลต์เหมือนกัน แต่ว่าเป็นขนาด 2.5 แอมป์กับ 4 แอมป์ จะมีขนาดที่ต่างกันชัดเจนครับ เหมือนกับว่าทางเขาได้เพิ่มแบตไปอีก1แถวนะครับ อีก1คู่ครับ ออกไปทางด้านหลัง ทำให้เห็นว่าขนาดมันจะ ต่างกัน คราวนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเพื่อนๆที่เห็นแล้วว่าเอ้ยแบตก้อนใหญ่เนี่ยมันหนักแน่นอนครับ มันก็หนักขึ้น แต่ถ้าเรามาเทียบกับ 18 โวลต์เดิมนะครับ ตัว 2.5 แอมป์ กับ 5 แอมป์ ขนาดเท่ากันนะครับ มิติเท่ากันเลย กับ 18 โวลต์เก่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็อาจจะบอกได้ว่า ถ้าเราไม่อยากให้แบตมันเทอะทะเกินไปก็ใช้รุ่นที่เป็น 2.5 แอมป์ก็พอสำหรับ 40 โวลต์นะครับ ถ้าไม่งั้นมันจะแบตจะใหญ่ ก็ต้องยอมรับครับว่าน้ำหนักที่มันถ่วงเพิ่มขึ้น ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเมื่อยล้าจากการทำงานในอุปกรณ์ตัวนี้ได้นะครับ โอเคครับ ตัวนี้ก็คือฝากไว้นิดนึงสำหรับขนาดแบตที่ท่านบางท่านอาจจะสงสัยครับว่าใหญ่เล็กยังไง ส่วนราคาครับ ราคา 2.5 แอมป์ 4,260 บาท แล้วก็ตัว 4 แอมป์นะครับ 6,300 บาทสำหรับตัว 40 โวลต์ตัวนี้นะครับ โอเค ฝากไว้ด้วย